สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้อง เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทาง ไปบ้านนะครับ เอ่อ เนื่องจากว่า ต้อง เดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ เพื่อที่จะไปส่งแม่บ้าน นะครับ เพื่อที่จะไปส่งแม่บ้าน ได้เวลาส่งกลับแล้ว นะ ได้เวลาส่งกลับแล้วมาอยู่นานแล้ว <laughs> วันนี้พอดีทีมงานหยุดด้วยครับ หยุดวัดหน้าดินครับ วัดคิวดิน เพื่อที่จะจ่ายเงินแมคโครนะครับผม ก็เลย ต้อง ถือโอกาสนะครับ ถือโอกาสนี้แหละนะครับ เพื่อที่จะ เดินทางจะได้ไม่เสียเวลาครับ ในการที่เราจะ เดินทางด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ กลับตอนเย็นก็มีค่าเท่ากันครับ ก็เลยเลือกที่จะกลับตอนเช้านี่เลย นะครับผม ตอนนี้ก็มาได้ครึ่งทางแล้วครับ พาเจ้าอินดี้กลับมาด้วยครับผม เพราะว่าต้องเอาไปเปลี่ยนผ้าเบรกหลังสอง สอง สองข้างเลย นะครับ เปลี่ยนผ้าเบรก เดี๋ยวก็ไปดูต้องไปถอดดูนะแกบอกว่า ช่างผมมาต้องไปถอดดูก่อนครับ ก็เลยจะเอาเจ้าอินดี้ ไปให้ช่างเปลี่ยนผ้าเบรกให้ครับ น่าจะหมดเกลี้ยงเลยครับผ้าเบรกข้างซ้าย เพราะว่าตอนที่เจ้าเล็กซ์จวดเนี่ยเอาไปขับเนี่ย อ่าตอนนั้น รถผมมันเบรกไม่อยู่ใช่ไหม ก็เลยเอาไปให้ อ่าที่ร้านเขาดูให้ นะครับ เจ้าเล็กบอกว่า ช่างบอกว่าผ้าเบรกหมด ผมก็เลยให้ เล็กมันไปซื้อผ้าเบรกมากล่องหนึ่งครับ ซื้อมากล่องหนึ่งเลย กล่องหนึ่งมันก็จะมีอยู่สี่แผ่นเนาะซ้ายขวา แต่ช่างที่บ้านกรวดนะครับ ตอนนั้นช่างที่อยู่บ้านสายโทสีใต้นะครับ เขา เปลี่ยนให้ข้างเดียว แทนที่เขาจะเปลี่ยนสองข้างไปเลย มันจะได้จบนะครับ แต่ช่างดันเปลี่ยนให้ข้างเดียว มันก็เลย อ่าหมดไม่เท่ากันทีนี้นะครับ น้าแกก็เลยบอกว่า ให้ผมเนี่ย เอารถไปจอดให้แกเดี๋ยวแกจะถอดดูให้ว่ามัน มันหมดทั้งสองข้างเลยหรือว่าหมดหมดข้างเดียวนะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะหมดข้างเดียวนั่นแหละ มันหมดไม่เท่ากันหรอกนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนกับเจ้าเล็กจวดมานี่ ที่เล็กมันไปเปลี่ยนมานี่ก็ ตอนนี้เข้าปีที่สอง เข้าปีที่สองแล้วครับผ้าเบรก คือ อ่าพูดถึงอ่ะเบรกถ้ารถเขาวิ่งประจำอ่ะเขาวิ่งตลอดอ่ะมันก็จะ ประมาณ ปีกว่าๆมันก็ต้องเปลี่ยนเนาะปีกว่าสองปีมันก็ต้องได้เปลี่ยนแล้วผ้าเบรกแต่ว่าอันนี้รถผมไม่ค่อยได้วิ่งนะครับเจ้าอินดี้ไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้ขยับตัว ไม่เหมือนอ่าตอนที่วิ่งอยู่กับเสียตินนะ ถ้าอยู่โทหนึ่งนี่ก็มันวิ่งตลอดนะครับวิ่งตลอด บางครั้งไม่มีงานก็ผมก็ซัดนู่นแล้วลงถึงกรุงเทพเลย นะ แต่ทีนี้ก็ พอมาอยู่บ้านเนี่ยคือรถมันอยู่กับบ้านไงเรามีที่จอด อ่า ต่อให้เราจอดทิ้งไว้เป็นปีเราก็เราก็ไม่ได้ อ่าหนักใจอะไร นะครับก็ เหมือนกับไปอยู่กับเสียตินอ่ะผมจอดรถทิ้งไว้เลยนะกุญแจก็เสียบคารถไว้เลยไม่เคยว่า อ่าจะจะกลัวว่ารถจะเป็นนู่นเป็นนี่หรือใครจะเอาไปขับผมไม่เคยกลัวนะ ผมก็จอดทิ้งไว้เลยมาอยู่บ้านก็เหมือนกันครับ อ่าที่ที่ผมสบายใจที่สุดเวลาผมไปทำงานที่อื่นไกลๆนะแล้วผมจอดรถทิ้งไว้ก็คือที่บ้านเสียตินกับที่บ้านตัวเองนะครับที่ผมสบายใจที่สุดเลย นะ นี่ก็ต้องขับกลับมาไม่กล้าจอดทิ้งไว้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบ คนมัน ไปมาเข้าออกเยอะเนาะในพื้นที่ อ่าเหมืองอ่ะ เราก็ไม่กล้าจอดรถทิ้งไว้ เราก็เลือกที่จะ ขับกลับมาบ้านนะครับ ก็ดีเหมือนกันจะได้เอามาทำนู่นทำนี่ให้มันเสร็จเสร็จจบๆไป นะครับจะได้เปลี่ยนผ้าเบรกให้มันเสร็จเสร็จไป จะได้ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่า อ่า วันก่อนนี่ก็โอ้โหลงเนินอย่างนี้แหละครับเบรกไม่อยู่เนี่ยให้ดูนะครับแบบนี้เลย ลงเนินอืดอย่างนี้แล้วอยู่ๆก็เบรกไม่อยู่โอ้โห ผมคิดอย่างเดียวเลยในหัวตอนนั้นก็คือ จุดเดียวที่ผมจะจอดได้ก็คือกองดินของรถสิบล้อนะครับที่สิบล้อเทไว้คือถ้าเบรกไม่อยู่จริงก็ผมวิ่งขึ้นกองดินเลย ก็คือวิ่งแบบ ชนกองดินไปเลยอ่ะยอม ยอมให้กันชนหน้าพังไปเลยนะครับ แต่ อ่าก็ ยังถือว่า ดวงดีอยู่ที่เบรกมันก็ยังพอเบรกได้นะครับมันก็ยังพอเบรกได้ พอวันรุ่งขึ้นตอนเช้าก็ เอาไปให้ช่างดูเลย ช่างบอกเบรกข้างซ้ายไม่เหลือแล้วหมดแล้วเกลี้ยงเลยเพราะว่าตอนเขาตั้งขึ้นแล้วแล้วมันจะดีดตึ้งตึ้งนะครับก็คือคือมันหมดอ่ะมันก็จะดีดนะครับมันจะไม่ยอมไปต่อ ผมก็เลยเออเอาวันนี้ก็โอกาสดีครับ เลือกที่จะเอารถมาจอดให้ช่าง ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกดีกว่า อันนี้ก็เดินทางมาได้ครึ่งทางจะ ใกล้แล้วนะครับอีกสองหมู่บ้านก็ อ่าเป็นทางแยกออกไปทางหมู่บ้านพวกผมแล้วครับ นะ ไปกันเลย อ้าวตอนนี้ก็ เข้ามาถึงทางแยก ร่วมที่จะไปทางบ้านผมแล้วนะครับ เส้นนี้โค้งเยอะนะอันตรายนะครับใช้ความเร็วไม่ได้ วิวสวยมากเลย วิวท้องทุ่ง บวกกับสวนยางสวนปาล์ม โอ้ เฮ้ เบาได้เบาลูกพี่ โค้งอันตราย นี่ กลายเป็นเส้น หลักของรถบรรทุกวิ่งเลยเนี่ยเส้นเนี้ย เราก็จะวิ่งผ่านลำน้ำโดมนะครับ ลำน้ำ ลำใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชาวอำเภอเดชอุดม นะครับนี่ ลำโดมใหญ่ ตัวนี้ก็จะไป ลงไปร่วมกับน้ำมูลนะครับแม่น้ำมูล แล้วก็ ลงแม่น้ำโขงไป ลำห้วยตัวนี้ก็ จะมาจากฝั่งนู้นแหละครับ ภูเขาฝั่งน้ำยืนน่าจะหลวยเนี่ย เส้นนี้นี่สิบล้อวิ่งเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางลัดนะครับ เป็นเส้นทางลัด ออกไปลงโม่นะครับ บริษัทศรีสมหวังเอกพงษ์นี่เขาจะวิ่งอยู่เส้นนี้ นี่ก็จะทะลุไปออกตำบลกลางนะครับผม ลั่นๆเลยเจ้าอินดี้ อุ้ยนี่มันหน่วยงานอะไรปปสปปสเข้ายึดบ้านแล้ว <coughs> ทีมแพทย์อสมครับ ใส่เสื้อกั๊กนึกว่าปปส เข้ามาตรวจค้นหมู่บ้านเลย <laughs> เอาตอนนี้ก็ถึงหมู่บ้าน ตำบลกลางแล้วนะครับ ก็จะได้ วิ่ง เลี้ยวซ้ายออกถนนใหญ่นะครับ ส่วนนี้ทีมงานรถสิบล้อสีสมหวังครับผม โอ้ยเป็นขบวนเลยครับสีสมหวัง อู้กี่พ่วงวะเนี่ย หกพ่วง ข้ามถนนน่ะ ยังกับรถไฟเลยทีนี้ ไปครับเดินทาง ไปบ้านเรา เอ้วันนี้ท้องฟ้าเป็นสีครึมๆนะครับ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนยังไงไม่รู้นะครับหรือว่า เห็ดจะออกก็ไม่รู้นะ ถ้าท้องท้องฟ้าอย่างนี้ถ้าคนอีสานเนี่ยคนโบราณโบราณเขาจะบอกว่า อ่า มื้อนี้มันฟ้ามันบดนะครับเห็ดมันสิออกถ้าเป็นแบบนี้มันว่า นะครับเขาเรียกว่าแดดบดนะครับ แดดบดก็คือก้อนเมฆอ่ะมันจะเป็นปุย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 ซ้อนๆกันแบบนี้นะครับเป็นคลื่นๆน่ะ นะครับเขาเรียกว่า อ่า เมฆเห็ดแดดเห็ดนะครับอย่างนี้ถ้าเป็นคนอีสานนะ เขาเรียกว่าแดดบดครับเห็ดพวก เห็ดขอนนะเห็ดขอนขาวเอ่อเขาเรียกว่าเห็ดขอนเห็ด เห็ดบดนะครับมันจะออกเพราะว่าอากาศมันจะเป็นแบบ อ่ากึ่งร้อนกึ่งเย็นอบอ้าวนะครับเห็ดมันก็จะออก นะครับตอนเช้าก็คือมันจะมีน้ำหมอกกลางคืนมีน้ำหมอกใช่ไหมพอตอนเช้าเช้ามันก็จะเป็นอากาศชื้นๆเห็ดมันก็จะผุดขึ้นนะครับมันจะออกตามขอนไม้ตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เขาเรียกว่า ท้องฟ้าแบบนี้เขาเรียกว่าแดดบด นะตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งนะครับ เดินทางออกจาก เหมืองมาตอนเจ็ดโมงครึ่งนะครับใช้เวลาเดินทางก็ชั่วโมงหนึ่งละเพราะว่ามาเรื่อยๆครับขับขับกินลมชมวิว รับบรรยากาศมาเรื่อยๆนะตอนนี้เปิดกระจกวิ่งสบายๆชิวๆไม่ได้เปิดแอร์นะครับผม เจอคนรู้จัก โอ้แต่ผมนี่บีบเบาๆนี่มันก็ลั่นนะเนี่ย เพิ่งรู้ว่าแต่ตัวเองมันลั่นขนาดนี้นี่เองเพราะว่า เปิดกระจกนี่แหละ นะครับปกติแล้วผมเป็นคนขับรถที่ไม่ชอบเปิดกระจกวิ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ารถเรามีแอร์ทีนี้ก็ ปิดแอร์วิ่งมาตั้งแต่นู่นโอ้ประหยัดได้เยอะเลย น้ำมันหมดหมดไม่ถึงร้อยหรอกเนี่ย โอ้ท่อ พี วี ซี ส่งท่อครับดูนี่ โอ้ยแซงไปอันตรายเนี่ยเขาปิดถนนเลนหนึ่งยังจะแซงขึ้นไปอีก นะครับเส้นนี้นี่มีประวัติกับผมมาแล้ว ผมไม่กล้าแหยมกับมันละ นะ ต้องรอให้ถนนสร้างเสร็จสี่เลนสร้างเสร็จก่อนครับ ตอนนี้ก็ ถนนน่าจะไปได้ประมาณสัก อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะว่าไหลทางก็ ใส่ลูกลังขึ้นมาจะเต็มแล้วนะข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ยังเหลืออยู่นะครับ ประมาณห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยขี้ฝุ่นทีนี้เอาแล้วกู นี่ครับเขาลอกแล้วเพื่อที่จะขยายริม ริมฝั่งนู้นนี่รถเกรดเดอร์ก็ทำงานอยู่นะครับ เรเดอร์ก็ทำงาน อ่าก็จะมีทีมรถดำนะครับ ทีมรถดำที่ อ่าคอยวิ่ง วิ่งเอาลูกรังมาเทเอาดินมาซอฟนะครับ พนักงานฉีกตัว ตอนที่ผมวิ่งช่วยจ่าเอกนี่โอ้คุยดีนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ได้มาช่วยจ่าเอก นะครับเพราะว่าเราก็ ลงในส่วนงานของเรา นะ นี่นะครับรถร่วม นะครับเราจะไปยึดติดไม่ได้นะครับโอ้พวกนี้เข้าไป วิ่งเอา เอาดินหรือเปล่าเส้นในวัดนี่ โอ้ทีมงานป๋าลองป๋าลอง ยืนคุยโทรศัพท์ เท่าแก่ใหญ่ครับผม พอไงพี่น้องกันนี่นะครับแต่ว่าก็ค่อย คุกคีกับเพิ่นนะ ไม่ค่อยคุกคีกับแกเท่าไหร่ เดินทางมาถึงบ้านแล้วครับโอ้ ทีมงานไหนเนาะนะ กำลังออก โอ้เสียเก่งเสียเก่ง เสียเก่ง เดี๋ยวเราแกล้งวิ่งตามตูดนะครับแกล้งวิ่งตามตูด ทีมงานเสียเก่ง เก่งโน่นน้องคู ไม่ใช่ทีมงานเรา แต่เราทำเหมือน <coughs> เสียเก่งโน่นน้องคู <laughs> ซื้อสดหมดนะครับรถสองคันนี้ซื้อมาสดหมดเลยนะครับนี่ ให้ดู ซื้อสดมาแพ็คคู่นะครับรถสองคันนี้ ซื้อ อ่าแกะกล่องแมคโครนะครับส่วน อ่าเทเลอร์ ซื้อมาจาก อ่าทางพาดชุมพลนะครับ ซื้อมาจากทางพาดชุมพล ซื้อมาในราคาหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดเทเลอร์นะ เทเลอร์ซื้อมาหนึ่งล้านหนึ่งส่วน แมคโครแกะกล่องมาเลยครับจากอาริยะครับ ซื้อมาจากอาริยะเลย นี่เพราะว่า เศรษฐีครับ เศรษฐี คือเขาทำธุรกิจ อ่า เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนาะพี่น้องเราพูด ก็ไม่ได้นะครับ พอเงินมันเยอะมันก็ต้องหาทางออกนะครับต้องหาทางเอาออก สุดท้ายแล้วก็ นี่แหละครับทางออกที่ดี สำหรับ การ ทำเงินให้สะอาดก็นี่ต้องต้องมาทำอย่างนี้ดูเบาะเบอะนี่ ถุงพลาสติกยังครอบหัวเบาะอยู่เลยเห็นไหม ยังไม่แกะถุงเลย อ่าเข้าฤดูกาลที่ ที่สองมั้งครับถ้าจำไม่ผิดสองหรือสามนี่แหละรถสองคันนี้นะครับเข้าเข้าปีที่สองหรือที่สามนี่แหละ นะ ซื้อมาด้วยกันทั้งหมดเลยคือ คืออ่า รถดัมสองคัน แมคโครหนึ่งคันแล้วก็ เทรลเลอร์ นะครับคิดดูแล้วกันว่า ถ้าเป็นอย่างเราเราก็คงไม่มีเงินที่จะมา มาซื้อได้ขนาดนี้เนาะ ก็นึกนึกนึกเอานะครับนึกเอา โอ้เจาะบาดาล เจาะตรงนี้เลยเหรอ ทำการเจาะบาดาลครับผม ทำประปาหมู่บ้านครับเนื่องจากว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้ว น้ำบาดาลไม่พอใช้ครับตอนนี้ตรงนี้มันก็ทั้งหมดมีสามแทงนะ สามแทงน้ำประปาของเทศบาลตำบลบัวงาม ไม่พออีกครับต้องเจาะอีกบ่อหนึ่ง โอ้ตอนนี้ก็ต่างคนต่างทำการทำงานนะ รถเวทีก็จะออก รถเวทีเครื่องเสียงก็จะออกทำการทำงานแล้วนี่ อาชีพใครอาชีพมันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อ่าเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ร็อกกี้ อินดี้ แล้วก็ทางทีมงานแมคโครไม่ว่าจะเป็นทีมงานโทรหนึ่งหรือหลายๆทีมงานที่ออกทำการทำงานณช่วงเวลานี้นะครับ เพราะมันเป็นช่วงที่แมคโครต้อง ทำมาหากินแล้ว นะ เพราะว่า แมคโครนี่มีมีระยะเวลาในการทำงานแค่ อ่า ประมาณ ห้าหก เดือนนะครับ นับจากตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นแค่เดือน อ่า ธันวามกรากุมภามีนาเมษาแล้วก็พฤษภานะครับ มิถุนายนนี้เขาเริ่มหว่านข้าวกันแล้วนะครับ มิถุนาเริ่มหว่านข้าว แมคโครก็จะเริ่มหยุดกันแล้ว ไม่มีงานยกเว้นไปทำงาน ชั่วโมงงานแปลงงานเคลียริ่งอะไรประมาณนี้เนาะ รถดำรถแมคโครตามบ้านนอกเราก็จะเริ่มจอดนะครับ จอดก็จะจอดไปถึง อ่าตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาก็จอดอีกหกเดือนทำงานหกเดือนจอดหกเดือนครับ แมคโคร แต่ถ้าใครที่มีงานตลอดงานต่อเนื่องนะครับ อย่างของเสียตินอย่างเงี้ยก็ ถือว่าโชคดีไปนะครับ ส่วนรถที่ไม่มีงานก็จอด เหมือนกับรถดั้มทีมงานโทรหนึ่งนะครับ ก็ ประสบปัญหา อ่าไม่ได้ลงหน้างานเต็มๆที่ก็ ปีสองปีมาแล้วครับ นะครับ อย่างปีที่แล้วก็น้องๆก็ยังโอเคหน่อยได้ทำงานบ้านฝรั่งนะ ถมที่ให้ฝรั่งนะครับทำฟาร์มหมู นะ โอ้โหรถมา คลิปนี้ก็ดูกันยาวๆ จะถึงบ้านแล้วครับ ระวังสายไฟครับ สายไฟมันต่ำ อันตรายครับ เกี่ยวสายไฟเขาขาดมาก็ยุ่งอีกซวยอีกเนาะ ไหนจะหลบสายไฟหลบกิ่งไม้นะครับ นี่แหละ การขนย้ายแมคโครไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ดูนะแกเด็กออยเลอร์ครับ ตัวเล็กนิดเดียว พอๆกับเหลาน้อยเลย ตัว ล่ำๆเตี้ยๆดูดิ ตอนแรกผมนึกว่าแกเป็นคนสูง นึกว่าแก แกยืนแล้วแกแบบย่อขา ผมก็สังเกตมาตั้งนานตั้งนานที่ไหนได้ เอ้า แก คนเตี้ยตัวนี่ นี่ครับ ตัวแกเล็กนิดเดียวเอง หมายถึงตัวเตี้ยนิดเดียวอะนะครับ <laughs> ผมก็มองว่านึกว่าแกตัวสูงตั้งแต่ที่แรก ตอนที่รถมาใกล้ๆเมื่อกี้ เอาแกตัวสั้นๆเองตัวนี้ <laughs> นี่ครับมาถึงหน้างานเขาแล้ว นี่หน้างานอยู่ตรงนี้เลย เหยียบจมูกก็ผมเลยนะหน้างานนี่ นี่รถ เสียเก่ง ปรับพื้นที่ นะครับ วันนี้น่าจะไม่มี รถไอ้นี่มา น่าจะไม่มีรถดำตามมาหรือเปล่า เจ้าของนานี่ก็ญาติกัน นะครับ แต่ก็ไม่ได้เอารถญาติ เดินทางมาถึงบ้านแล้วครับ เอามันยังคือเด็กมานั่ง กินลมส้มวิวยังมาเศร้า เต้ไอ เขาไปเฮ็ดงานเต้ เอา ไปโรงพยาบาล <laughs> ถ่ายอยู่นี่ตีอยากเมื่อละตี เอาเจ้า เอาเจ้า โอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้บายบายครับผม คนมากวนแล้ว